หวายแก้ววาริช แหล่งผลิตยางพารา งามตาผ้าไหม สาวผู้ไทยสวยล้ำ อุตสาหกรรมนมสด เรืองโรจน์วัฒนธรรม อำเภอวาริชภูมิ เป็นหนึ่งใน สิบแปด อำเภอของจังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ห่างจากจังหวัดสกลนคร ไปทางทิศตะวันตกประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หกร้อยห้า กิโลเมตร จัดตั้งเป็นอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มีเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสองห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสองห้า ไร่ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอพังโคน และอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอนิคมน้ำอูน และอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอพังโคน อำเภอพรรณานิคม และอำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร สภาพพื้นที่เป็นที่ราบและบางส่วนเป็นภูเขา พื้นที่ส่วนใหญ่เหมาะสำหรับการทำนา ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ และเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนพื้นที่ที่อยู่ในเขตเทือกเขาภูพาน ได้แก่ ตำบลวาริชภูมิ ตำบลคำบ่อ ตำบลค้อเขียว ลำน้ำที่ไหลผ่านเป็นลำห้วยขนาดเล็กที่สำคัญได้แก่ ลำห้วยปาหาง ต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาภูพานในเขตตำบลคำบ่อ ไหลผ่านตำบลวาริชภูมิ ตำบลปาโหล ผ่านไปทางอำเภอพังโคน ลำห้วยน้ำยาม ต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาภูพานในเขตตำบลค้อเขียว ไหลผ่านตำบลหนองลาด ไปทางอำเภอวาริชภูมิ การปกครอง แบ่งการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลวาริชภูมิ มีจำนวน ยี่สิบ หมู่บ้าน ตำบลปาโหล มีจำนวน สิบหก หมู่บ้าน ตำบลคำบ่อ มีจำนวน สิบแปด หมู่บ้าน ตำบลหนองลาด มีจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลค้อเขียว มีจำนวน หก หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสี่ คน แยกเป็นชาย ส องหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ คน หญิง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน ส่วนมากเป็นชาวภูไทย ที่เหลือเป็นไทยลาวและไทยโย้ย โครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค ด้านไฟฟ้า มีหน่วยบริการผู้ใช้ไฟฟ้า สังกัดการไฟฟ้าภูมิภาคอำเภอพังโคน จำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาควาริชภูมิ ด้านประปา มีหน่วยบริการผู้ใช้น้ำประปา สังกัดการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอพังโคน จำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ การประปาส่วนภูมิภาควาริชภูมิ นอกจากนี้ยังมีระบบประปาหมู่บ้าน ด้านโทรศัพท์ มีหน่วยบริการผู้ใช้โทรศัพท์ สังกัดบริษัท ที โอ ที อำเภอพังโคน ด้านการเกษตร พื้นที่ทำการเกษตรอำเภอวาริชภูมิ มีพื้นที่ทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดสิบสี่ ไร่ โดยพื้นที่ส่วนมากปลูกข้าวนาปี ยางพารา มะม่วง ส้มเขียวหวาน แก้วมังกร หวาย ด้านประมง แหล่งประมงที่สำคัญของอำเภอวาริชภูมิคือ เขื่อนน้ำอูน ลำห้วยปลาหาง ลำห้วยยาม หนอง ฝาย และบ่อเลี้ยงปลาที่เกษตรกรขุดขึ้นเอง ปลาที่จับได้จากแหล่งน้ำได้แก่ ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาใน ปลาจีน ส่วนใหญ่จะนำมาบริโภคและจำหน่ายในพื้นที่ ด้านปศุสัตว์ มีปศุสัตว์ที่สำคัญได้แก่ โคนม โคเนื้อ กระบือ สุกร ไก่เนื้อ ไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง ด้านอุตสาหกรรม การอุตสาหกรรมของอำเภอวาริชภูมิ มีอุตสาหกรรมโรงงานผลิตนมหนึ่งแห่ง ได้แก่ สหกรณ์โคนมวาริชภูมิ โดยรวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิก แปรรูปน้ำนมดิบเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์ จำหน่ายให้โครงการนมโรงเรียน หกร้อยสิบสี่ โรงเรียน ด้านการพาณิชย์และการบริการ ร้านค้าในพื้นที่อำเภอวาริชภูมิ มีร้านค้าจำหน่ายสินค้าดังนี้ ร้านทองสองแห่ง ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสามแห่ง ปั๊มน้ำมันแปดแห่ง โรงแรมและรีสอร์ทสิบแห่ง สนามชนไก่หนึ่งแห่ง สถานบริการหนึ่งแห่ง ธนาคารสองแห่ง ได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาอำเภอวาริชภูมิ และธนาคารกรุงเทพจำกัด สาขาวาริชภูมิ ด้านการศึกษา มีโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาของรัฐ จำนวนสามแห่ง มีโรงเรียนระดับประถมศึกษาของรัฐ จำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง มีโรงเรียนระดับประถมศึกษาของเอกชน จำนวน สี่ แห่ง ด้านศาสนาและวัฒนธรรม ประชากรอำเภอวาริชภูมิ นับถือศาสนาพุทธ ร้อยละ เก้าสิบเก้า จุดเก้าห้า นับถือศาสนาอื่นมีร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มีวัดทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ วัด จำแนกเป็นวัดมหานิกาย สี่สิบห้า วัด วัดธรรมยุต เก้า วัด และมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญหนึ่งโรง ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์หนึ่งศูนย์ โบสถ์คริสต์หนึ่งแห่ง ด้านวัฒนธรรม อำเภอวาริชภูมิ มีวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ คือวัฒนธรรมภูไทย เช่น การแต่งกาย การพูดภาษาภูไทย และประเพณีของชาวอีสานทั่วไป สำหรับงานบุญประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำในเขตอำเภอวาริชภูมิที่สำคัญได้แก่ งานภูไทยลำลึก จัดขึ้นในวันที่ หก เมษายนของทุกปี มีการบวงสรวงเจ้าปู่มเหศักดิ์ในเขตเทศบาลตำบลวาริชภูมิ งานประเพณีขอฝน จัดที่วัดถ้ำพระพุทธไสยญาติ บ้านโคกตัดทอง ตำบลค้อเขียว ในวันวิสาขบูชา งานแข่งเรือจัดขึ้นที่หนองหมาฆ่าปลา บ้านจำปา ตำบลหนองลาด ด้านสาธารณสุข อำเภอวาริชภูมิ มีโรงพยาบาลหนึ่งแห่ง เป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียง ตั้งอยู่ที่บ้านดงสีชมพู หมู่ที่ สิบสาม ตำบลวาริชภูมิ มีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนึ่งแห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน เก้า แห่ง ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย มีสถานีตำรวจภูธรสองแห่งคือ สถานีตำรวจภูธรวาริชภูมิ และสถานีตำรวจภูธรคำบ่อ มีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ ครบทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ด้านการท่องเที่ยว มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เป็นที่รู้จักกันทั่วไปได้แก่ ศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลวาริชภูมิ บริเวณสี่แยกวาริชภูมิ ชาวภูไทยวาริชมีความเชื่อในอภินิหาร และมีงานบวงสรวงในวันที่ หก เมษายนของทุกปี พระธาตุศรีมงคล ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุศรีมงคล บ้านธาตุ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลวาริชภูมิ อนุสรณ์สถานจิตรภูมิศักดิ์ สถานที่เสียชีวิตของจิตรภูมิศักดิ์ นักต่อสู้ประชาธิปไตย ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกุง หมู่ สิบสอง ตำบลคำบ่อ วัดถ้ำพระพุทธไสยญาติ บ้านโคกตัดทอง หมู่ที่ ห้า ตำบลค้อเขียว อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหยาด บ้านโคกตัดทอง หมู่ที่ ห้า ตำบลค้อเขียว หาดสวนหิน สถานที่ท่องเที่ยวคลายร้อนแห่งใหม่ ในเขื่อนน้ำอูน จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ที่บ้านดงคำโพ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลปาโหล ผลิตภัณฑ์โครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ อำเภอวาริชภูมิมีผลิตภัณฑ์ตามโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ข้าวหอมทอง ผ้าย้อมคราม ตะกร้าหวาย ปลาส้ม แชมพูสมุนไพร ปุ๋ยอัดเม็ดชีวภาพ แหนมหมู เพาะเห็ด ผ้าไหม ผ้าฝ้ายมัดหมี่ กลุ่มทอกกเสื่อ น้ำผลไม้ และน้ำหมักเม่า